สวัสดีครับ ผมวีระพงษ์พุ่มประการนะครับ พาท่านมาชมเจ้าคันนี้ครับ Toyota Hilux revo ตัว Z Edition นะครับ เราเคยนำเจ้า Toyota Hilux revo นะครับ ซึ่งเป็นตัว Rocco นั่นก็คือตัวท็อปของเขานะครับ มีอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ หลายอย่างหลายรูปแบบเลยนะครับ แล้วตัวกลางๆของเขาซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับนำไปเพื่อการโดยสารไปเพื่อการบรรทุกก็จะเป็นตัว revo ธรรมดานะครับ ตัว Rocco ก็จะเป็นตัวท็อปไป แต่เจ้าตัวนี้ตัว Z Edition ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งอยู่ในระดับที่เรียกว่า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ก็คือเป็น Z Edition สอง เป็น revo ธรรมดา สาม เป็น Rocco ถามว่าตัวนี้ทำขึ้นมาทำไม ตัวนี้ทำขึ้นมาเพื่อเอาใจวัยรุ่น ใน step ที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดคุณจะเล่นเจ้า Toyota Hilux revo เนี่ยนะครับ ผมแนะนำว่าตัว Z Edition เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นสำหรับตัวที่วัยรุ่นเขามักนิยมกัน หนึ่ง เพราะอะไรการตกแต่งของเขาจะดูเป็นแบบสวยงามทันสมัย จะเป็นแบบลักษณะแบบวัยรุ่นนะครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองของ Z Edition นะครับทำมาเพื่อ ออปชันที่จำเป็นเท่านั้น ออปชันอื่นๆที่เป็นแบบ high-end เหมือนกับ Rocco เขาก็จะตัดทอนลดน้อยลงนะครับ ข้อที่สามก็คือความสวยงามของเขาเนี่ยนะครับยังคงเดิมหน้าตาของกระจังหรือไฟหน้าทุกอย่างนะครับ รวมทั้งความสะดวกสบายนะครับ ที่เป็นรถสี่ประตูก็ยังมีคงเดิม ซึ่ง Z Edition เนี่ยนะครับมีทั้งตัวแบบสองประตูมี cab แล้วก็แบบสี่ประตูนะครับ เรานำเจ้าตัวสี่ประตูนี้มาให้ดูกัน เพราะว่าอย่างน้อยนะครับ คุณเป็นวัยรุ่นคุณเดินทางไปที่ไหนก็แล้วแต่คุณยังสามารถพกพาเพื่อนฝูงขึ้นไปได้เหมือนกับนั่งรถเก๋งด้วยนะครับทำให้เจ้า Z Edition เนี่ยนะครับมีคุณลักษณะเด่นเฉพาะที่ทำให้คน ที่ต้องการที่จะเล่นในรถสไตล์แบบนี้นะครับได้หันมาสนใจ คู่แข่งของเขาจริงๆนะครับก็เป็นตัวเจ้า ดีแม็ก ซึ่ง ดีแม็ก ก็มีลักษณะตัวนี้เหมือนกันของ Isuzu นะครับทำให้คนเนี่ยมองว่าถ้าเกิดเจ้าตัวนี้เนี่ยทำออกมาเพื่อการขับขี่เพื่อการโดยสารนะครับเพื่อวัยรุ่นวัยแรงนะครับกลุ่มตลาดของเขาเนี่ยไม่ใช่คนวัยกลางคนหรือคนที่บรรทุกของทำงานอยู่แล้วนะครับกลุ่มเขาชัดเจนว่าเป็นคนที่เป็น New Gen นะครับทำให้เจ้าตัวนี้นะครับมองเห็นชัดเจนเลยว่ามันเดินทางในรูปแบบของคนที่ไม่ได้อยากบรรทุกอะไรมากมายแต่ต้องการขับแบบโฉบเฉี่ยวแล้วตัวนี้นะครับราคาไม่แพงด้วยเดี๋ยวเราจะเปิดเผยราคาในตอนหลังนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าความสวยงามของเขาว่ามีอะไรกันบ้างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าของเขาเนี่ยนะครับกระจังเนี่ยนะครับค่อนข้างที่เราจะดูคร่าวๆแล้วก็มันก็จะเหมือนตัวท็อปตัวที่เป็น Rocco นะครับแต่ว่าหน้ากระจังเนี่ยอาจจะมีการรมดำแล้วก็มีขอบคิ้วที่เป็นโครเมียมอันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งนะครับแล้วก็กันชนนะครับปกติแล้วเนี่ยก็จะมีไฟสปอตไลท์มีตัวที่เป็นไฟตัดหมอกอยู่ทางด้านล่างตัวนี้ก็ตัดออกไปซะไม่มีแต่ว่าแน่นอนก็การออกแบบของเขาเนี่ยนะครับก็ทำให้ดูค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัว Z Edition ตัวนี้นะครับไฟหน้ายังคงมีความโดดเด่นเหมือนเดิมนะครับจะมีร่อง texture มี detail มีรายละเอียดนะครับในเหลี่ยม curve มุมต่างๆนะครับที่ทำให้เจ้าตัวนี้มีไฟหน้าที่เป็นมิติเป็น แอล อี ดี Halogen ที่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็ออกแบบมาได้ลงตัวแถมยังมีความสว่างชัดเจนนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวก็อยู่ในกรอบนี้เลยทั้งชุดนะครับนะครับเขาก็จะเป็นลายที่เป็นออกแบบสติกเกอร์มาที่เป็นลายด้านๆนะครับเป็นดำด้านสลับกับตัวถังที่เป็นสีเทานะครับทำให้ดูเป็นแบบสไตล์วัยรุ่นนิดๆนะครับที่น่าจะต้องบอกถึงนะครับว่าเสาอากาศนะครับเขาก็ยังเป็นลักษณะแบบเดิมๆอยู่นะครับไม่ได้เป็นเสาอากาศแบบครีบปลาฉลามในรถยุคใหม่แบบนี้นะตัวที่เป็นชุดตกแต่งของเขานะครับที่เป็นกระจกมองข้างหูช้างทั้งสองข้างเนี่ยนะครับจะเป็นสีดำตัดกับโครเมียมแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวด้วยนะครับสัญลักษณ์ Hilux Racer นะครับที่อยู่ทางด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นอยู่นะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ที่เป็นลายดำแดงอยู่ทางด้านข้างนะครับเป็นรถสี่ประตูนะครับมือจับเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับแล้วก็ล้อแม็กสีดำที่เป็นลาย Project D ที่เป็นตรงกลางดุมล้อของล้อทั้งสี่ล้อนะครับนี่คือลักษณะของล้อที่มีแก้มยางต่ำๆนะครับแล้วก็มีกระทะที่เป็นแม็กแบบยุบเข้าไปข้างในเนี่ยเป็นสไตล์แบบวัยรุ่นยุคใหม่นี้นะครับแล้วก็ยางเนี่ยนะครับก็เป็นยางที่แน่นอนว่าอาจจะใช้ ทางเรียบเป็นหลักนะครับ แต่ก็ลุยได้บ้างนะครับ ไม่ได้เหมือนรถเก๋งนะครับ แต่ก็ไม่ได้สูงเหมือนรถออฟโรดทั่วๆไป ด้านข้างทางด้านหลังที่ตัวกระบะนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ Z Edition อยู่นะครับ เพื่อให้บอกว่าเจ้ารถตัวนี้นะครับ เป็นรถ Special Edition อีกตัวหนึ่งนะครับ และก็ตัวทางด้านท้ายเนี่ยนะครับ คุณจะใส่กันชนหรือไม่ใส่กันชนนะครับ แต่ว่าขอบทางด้านหลังของเขาเนี่ยนะครับทำให้ดูเหมือนเป็นกันชนในตัวด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะแบบสไตล์วัยรุ่น เพราะวัยรุ่นเขาไม่ใส่กันชนหลังกันอยู่แล้วนะครับ ทางด้านกระบะหลังเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะบรรทุกของได้จริงๆนะครับ มีหูเกี่ยวสี่มุมนะครับ กว้างขวางแล้วก็สะดวกสบายนะครับ นี่คือคร่าวๆของภายนอกนะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูภายในกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรที่โดดเด่นแตกต่างสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเจ้าตัวนี้นะครับอาจจะมีออปชันน้อยลงนะครับ แต่ทุกอย่างที่จำเป็นยังคงมีอยู่ เช่น Airbag นะครับ Airbag คู่ ซึ่งพิเศษตรงที่ Airbag ทางด้านซ้ายของคนที่นั่งข้างๆคนขับเนี่ยนะครับ สามารถที่จะปิดได้เผื่อว่ามีสตรีตั้งครรภ์นะครับ มานั่งอยู่ทางด้านข้าง ก็ปิดซะเพราะป้องกันอันตรายเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ ในส่วนของรายละเอียดอย่างพวกพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ยังมีอยู่ครบไม่ว่าการเลือกโหมด การดูหนังฟังเพลงเรื่องของการจะดูทริปคอมพิวเตอร์ต่างๆ นานานะครับ อยู่ที่พวงมาลัยหมด โดยที่ไม่ต้องละมือไปจากพวงมาลัยเลยนะครับ ในขณะที่เรากำลังขับอยู่นะครับ หรือแม้แต่ว่าเรื่องของตัวอนาล็อกที่เป็นลักษณะของการที่จะมาตรวัดของความเร็ว หรือว่าวัดรอบก็ตามนะครับ พวกนี้ยังคงเป็นระบบอนาล็อกอยู่ แต่ว่าตรงเรื่องของทริปคอมพิวเตอร์ เรื่องของการเตือนต่างๆ เรื่องของการไม่ปิดประตู เรื่องของรายละเอียดต่างๆ ที่เป็นช่องตรงกลางระหว่างสองจอซ้ายขวาเนี่ยนะครับ มันเป็นดิจิตอลนะครับ ส่วนตรงหน้าจอเนี่ยนะครับ หน้าจอขนาดแบบ แปด นิ้วขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นหน้าจออยู่ตรงกลางคอนโซลหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะเรื่องของดูหนังฟังเพลงบอก เรื่องของอุณหภูมิของ Air Condition เรื่องบอกของรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถ ซึ่งจะมีรายละเอียดที่สามารถเลือกในเมนูต่างๆได้ จะเลือกที่ตัวหน้าจอหรือคอนโซลตัวนี้ก็ได้ หรือเลือกจากพวงมาลัยก็ได้นะครับ โหมดของเกียร์นะครับ ถึงแม้ว่าเจ้าตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา แต่ว่ามีถึง หก สปีด และก็ยังสามารถเลือก Eco Mode หรือ Power Mode ได้ด้วย คือจะขับแบบประหยัดก็ได้ ขับแบบธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะขับแบบสปอร์ตก็ได้นะครับ อันนี้ทำให้ ลูกเล่นของเขาเนี่ยนะครับถูกใจวัยรุ่นเพราะว่ามันเป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับมันก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่มุ่งเน้นไปอยู่แล้วนะครับว่าวัยรุ่นซึ่งขับรถเร็วๆแรงๆแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ได้ทันใจนะครับอันนี้ผู้หญิงอาจจะไม่ชอบแต่ว่าเนี่ยกลุ่มของผู้ชายวัยรุ่นเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วนะครับรายละเอียดของการเก็บแว่นที่ทางด้านบนข้างด้านหน้านะครับหรือว่าไฟอ่านหนังสือนะครับตรงที่อยู่ตรงคอนโซลกลางอยู่ตรงหรือไฟทางด้านหน้านะครับที่อ่านหนังสือหรือว่าไฟตรงกลางนะครับที่เป็นไฟส่องสว่างในห้องเก๋งนะครับก็มีให้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแล้วก็ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้าสไตล์แบบรถแข่งอยู่แล้วนะครับเป็นเบาะแบบกึ่งกึ่ง bucket seat หน่อยๆนะครับเป็นเบาะผ้าแล้วก็ตะเข็บสีเทาเบาะผ้าสีดำนะครับ ทางด้านหลังแน่นอนว่าไม่มี air condition เพราะว่าตัดออกไปนะครับลักษณะแบบเน้นไปขับด้านหน้าคนเดียวหรือว่านั่งสองคนตอนหน้าซะมากกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นที่นั่งแบบห้าที่นั่งก็ตามเป็นสองบวกสามที่นั่งนะครับแต่ก็เผื่อไว้เผื่อว่าถ้ามีเพื่อนๆจะไปด้วยก็ที่นั่งหลังก็นั่งได้อีกสามคนนะครับนี่ก็คือรายละเอียดคร่าวๆของภายในซึ่งอาจจะดูออปชั่นน้อยลงแต่ว่าเรื่องของสุนทรียะนะครับอย่างเรื่องของลำโพงเรื่องของเครื่องเสียงเรื่องของการปรับเปลี่ยนกระจกมองข้างหรือว่ากระจกหน้าต่างทั้งสี่บานใช้ไฟฟ้าเหมือนกันหมดนะครับเพียงแต่ว่าเบาะไม่ใช่เบาะไฟฟ้าเท่านั้นเองนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรนะครับ เขามีเครื่อง สองจุดสี่ แล้วก็ สองจุดแปด ดีเซลนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของ Toyota เขาอยู่แล้วนะครับมีเครื่องยนต์สองตัวแต่ว่าเขาเลือกใช้เจ้าตัว สองจุดสี่ ลิตรดีเซลตัวนี้นะครับมาลงในเจ้า Z Edition สาเหตุส่วนหนึ่งก็คือเพื่อความประหยัดในเวลาคุณขับในลักษณะ Eco Mode หรือว่าคุณต้องการความเร็วความแรงที่จะเข็นแรงม้าขึ้นไปนะครับในเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตรนี้นะครับก็สามารถทำได้ในโหมดที่เป็น power mode นะครับก็คือสามารถจะขับแบบสปอร์ตก็ได้ขับแบบซีดานก็ได้นะครับนี่ก็คือ ลักษณะเฉพาะของเขานะครับเครื่องยนต์ของ Hilux Revo Z Edition ของ Toyota รุ่น Double Cab คือรุ่นสี่ประตูเนี่ยนะครับต้องบอกว่าใช้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรขับเคลื่อนสองล้อมีให้เลือกทั้งรุ่นเกียร์อัตโนมัติแล้วก็รุ่นเกียร์ธรรมดาซึ่งตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับเกียร์อัตโนมัติก็หกสปีดเหมือนกันนะครับแต่เกียร์ธรรมดานะครับราคาก็จะถูกกว่าเพราะมีราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็คือไม่ถึง หกแสน ดีนะครับด้วยเครื่องยนต์ที่มีแรงม้าสูงแรงบิดสูงนะครับ ราคาของเขานะครับในตัว Z Edition สี่คูณสอง นะครับ สองจุดสี่ ลิตร J Plus เนี่ยนะครับ หกแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะครับ ถ้าตัวเป็น Z Edition สี่คูณสอง นะครับ สองจุดสี่ J Plus เกียร์ออโต้นะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็ตัว Z Edition สี่คูณสอง สองจุดสี่ E นะครับ ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกตัวไหนนะครับ แรงม้าของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ รอบเครื่องยนต์ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที ก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดเลยทีเดียวนะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบจนถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ รอบก็มาค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะครับสำหรับแรงบิดตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ Common Rail ไอ อาร์ ระบบเกียร์อัตโนมัติก็มีระบบเกียร์ธรรมดาก็มีนะครับ ซึ่งในตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยนะครับ จะค่อนข้างที่จะเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยนะครับ ใกล้ๆกับเกียร์หนึ่ง คนที่ไม่คุ้นเคยก็อาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในการออกตัวของเขานะครับ ต้องยอมรับนะครับ ว่าที่รอบเครื่องยนต์ สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับ เกียร์หนึ่งได้ถึง สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์สองได้ถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนเกียร์สามนะครับ กระโดดขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนเกียร์สี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงรอบไว้อยู่ที่ สี่พัน รอบนะครับ ขณะที่สับเกียร์สี่ไปเกียร์ห้านะครับ ก็สามารถกระชากจาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เลยในทันทีนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ตอบสนองในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคันเร่งนะครับ การเร่งแซง การออกตัว หรือว่าความแม่นยำในการเข้าโค้งด้วยแฮนด์ลิงหรือพวงมาลัยที่แม่นยำมากๆเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ เห็นรายละเอียดทั้งหมดกันไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะเรื่องของความสวยงามภายนอกแล้วก็ความสะดวกสบายภายในนะครับ รวมถึงราคาด้วยนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าสนใจเจ้าตัว Z Edition นี้ไหมนะครับ เพราะว่าเราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีการขับอยู่บนท้องถนนอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็จะเห็นว่าขับเพื่อใช้เหมือนกับเป็นรถเก๋งเสียมากกว่านะครับ ที่จะเป็นรถเพื่อการพาณิชย์นะครับ แต่ถามว่าเขาใช้ได้ไหมก็ใช้ได้สมรรถนะปกติเลยนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับก็บอกแล้วว่าเป็นเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนะครับ ผมว่าพอเพียงแล้วไม่จำเป็นต้องใช้เครื่อง สองจุดแปด ลิตรหรอกนะครับ ละครับ วันนี้นะครับ รายการ Auto Sawasdee นะครับ กับผมวีระพงษ์พุ่มประการนะครับ คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ว่าเราจะมีรถอะไรดีๆ มาแนะนำให้ท่านได้ชมกันอีกนะครับ แล้วก็เรื่องของการเดินทางนะครับ โดยรถยนต์นะครับ โดยรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ยังมีเหมือนเช่นเดิมนะครับ คอยติดตามทาง YouTube Channel แห่งนี้นะครับ วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ครั้งนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ